นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ราชองครักษ์ ผลงานเขียนของ ชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่สิบสอง ข่าวศึก ภายในพระอุโบสถและลานหลังวัดมหาธาตุ นับเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม ที่ชายทั้งห้าต่างอุตสาหะภาคเพียรพยายาม เรียนรู้วิชาจากอาจารย์ของตน พ่อพัด บัดนี้เจ้าก็ได้เรียนรู้พระเวทจากเราจนหมดสิ้นแล้ว ต่อไปเจ้าจงหมั่นทบทวนวิชาความรู้เป็นเนืองนิดเถิด กรมหมื่นเทพพิพิธกล่าวด้วยใบหน้าพอใจ เจ้าเป็นศิษย์คนแรกและคนเดียวของเราที่เราจะถ่ายทอดวิชาให้ และยังเป็นคนที่เราไว้ใจมากที่สุดด้วย พ่อเอ๋ย บัดนี้บ้านเมืองเป็นภัยใหญ่หลวงแล้ว พ่อจำต้องทำหน้าที่ของพ่อแล้ว ภัยอันใดขอรับ พ่อพัดกล่าว ข้าศึกพ่อ ข้าศึก กรมหมื่นเทพพิพิธกล่าว เจ้าคงจำชายชุดดำที่เจ้าเข้าสกัดไว้ได้ที่วัดประดู่โรงธรรมได้ใช่หรือไม่ จำได้ขอรับ หลังจากที่นำตัวไปที่กรมตำรวจหลวง เราได้เข้าไปสอบสวนเจ้าพวกนั้นด้วยตัวของเราเอง กรมหมื่นเทพพิพิธพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวล พวกอังวะ เจ้าพวกนั้นคือพวกอังวะที่ลอบเข้ามายังในกรุง ที่เข้ามายังในวัดประดู่โรงธรรมในวันนั้น พวกมันต้องการปองร้ายคุณหลวงหาวัด อย่างดีที่เจ้ากับจับแก้วไปสกัดไว้ได้ก่อน แต่เรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ หลังจากที่เราสอบสวนพวกมันแล้ว พวกมันหายตัวไปจากที่คุมขัง นั่นแสดงให้เห็นว่าภายในพระนครมีไส้ศึก ไส้ศึกหรือขอรับ เจ้าพัดได้ฟังคำว่าไส้ศึกถึงกับทำหน้าตกใจ แต่ด้วยสติที่ฝึกมาดีแล้ว จึงกลับมาสงบนิ่งเหมือนเดิม เราคาดการณ์ว่าภายในพระนครต้องมีไส้ศึกของพวกอังวะอยู่ และจะคอยบ่อนทำลายจากภายใน อำนาจและเงินตาพ่อพัด สองสิ่งนี้เปรียบดังอสรพิษ แต่พ่อไม่ต้องกังวลไป จงจำไว้ว่า ธรรมย่อมชนะอาธรรม จำหน้าที่ของเจ้าได้ใช่ไหมพ่อพัด กรมหมื่นเทพพิพิธถามเจ้าพัดด้วยสีหน้าจริงจัง จำได้ขอรับ องครักษ์ขอรับ เจ้าพัดตอบด้วยสีหน้าจริงจังเช่นกัน บัดนี้เราจะบอกถึงหน้าที่ที่เราจะฝากฝังไว้กับเจ้าพ่อพัด กรมหมื่นเทพพิพิธพูดพร้อมเอามือลูบหัวเจ้าพัด ด้วยความอาทร เราขอฝากบุตรีของเราไว้กับเจ้า บัดนี้ภายในพระนครนั้น มีภัย เจ้าจำต้องพาบุตรีของเราไปอย่างที่ที่ปลอดภัย และสิ่งนี้เรามอบให้เจ้า กรมหมื่นเทพพิพิธพูดพร้อมหยิบม้วนผ้าสีแดงที่ห่อบางอย่างเอาไว้ให้กับเจ้าพัด เปิดดูสิ พ่อพัด ดาบ เจ้าพัดอุทานขึ้น หลังจากเปิดม้วนผ้า พระขรรค์นะพ่อพัด กรมหมื่นเทพพิพิธกล่าวแก้ให้ พระขรรค์ปราบชมพู กรมหมื่นเทพพิพิธกล่าวถึงชื่อของพระขรรค์เล่มนี้ พระขรรค์นี้สร้างมาจากเหล็กไหล สามารถใช้ล้างอาคมได้ เมื่อใช้ร่วมกับพระเวทของเจ้ายิ่งมีอานุภาพ อีกประการหนึ่ง พระขรรค์นี้ เป็นกุญแจไปสู่ที่ปลอดภัยที่เราจะให้เจ้าพาบุตรีของเราไปซ่อนตัว นครแลลับ กรมหมื่นเทพพิพิธกล่าวขึ้นด้วยใบหน้ากังวล